มิชลินมาแล้วครับ มิชลิน เห็นไหมครับมิชลินตัวนึงง่อยอยู่หัน มิชลินนี่ โอ้ขากหลายมิชลิน
สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับคนอีสานบ้านเฮา นะครับบ้านเดียวกันtv อยู่กับทีมงานเถ้าแก่น้อย วัดใจทีมนะครับ นี่ครับนี่วิ่งงานปากบ่อนะครับวิ่งใกล้ๆนี่ครับเห็นไหมพี่น้อง วิ่งงานปากบ่อนะครับ ตอนนี้ทีมงานปลุก คุณปูขึ้นมาแล้วพี่น้อง รถแรงประจำทีมงานนะครับเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งนะครับ ปลุกขึ้นมาแล้วครับใส่งานได้แล้วพี่น้อง นะครับ วิ่งงานกันอยู่2 คันนะครับ วิ่งงานปากบ่อเอามาลงนี่นะพี่น้อง นะครับ วิ่งงานปากบ่อนะครับ เมื่อนี้บ่ได้ขับ6 ล้อนะเพราะเป็นสายดัน นะครับ ดันอย่างเดียวครับเนี่ยมักดันได้เพิ่นว่า นะครับ อันนั้น ดำแม่นนะครับ อันนี้สายดันดันอย่างเดียวครับ มื้อนี้ขอเป็นสายดันก่อนสั่นมักหลายครับสายดัน นะครับ รถแรงประจำทีมงานนะครับ วัดใจทีมนะครับเห็นบ่ครับ กำลังใส่ดินนะครับ แรงบ่แรงเขาจะมาเบิ่งกันนะครับ นี่กำลังเคลียร์ทางนะครับ เพราะว่าทางมัน เอียงหลายนะครับเคลียร์ทางขึ้นมาเท นะครับกำลังไปปรับพื้นลงไปอีกนะครับ พี่น้อง มาเบิ่ง วิ่งงานปากบ่อ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ทีมงานวัดใจทีม ว่ามันรับค่ารถแล้ววะ อ๋ออยากเสียดากบ่เจ้า เพิ่นว่าเพิ่นสิขายว่าซั่นพี่น้องนะครับ100,000 120,000ต่อรองได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเอามาเบิ่งกันนะครับ120,000ต่อรองได้เพิ่นว่าเด้ ว่าใส่เกียร์ผิดบ่อยไปจูบท้ายกันเด้อ อ้าวดับซ้ำ พวงมาลัย ซาวเยอะนะบ่แม่น power ที่ซาวเยอะนะครับกำลังถอยมานะครับ นี่ครับ วิ่งงานปากบ่อนะครับจ่อๆนะครับใส่ได้แต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยนะครับประมาณ200 เมตรนะครับ ดำแมนกำลังโบกรถกำลังโบก โอ้ เอามายังพี่บาทเนี่ย โอ้ไปกันพี่น้อง รถแรงหลายเกือบต้นกล้วยพัง โอ้แรงอีหลีพี่น้องเลยสมราคาครับ โอ้
เตรียมหาตัวไหนเฮ็ดให้ว่าซั่น
ไปแล้วพี่น้อง อ้าว
เฮ็ดทางก่อนเฮ็ดทางก่อน
โอ้แรงอีหลีครับ โอ้ แรง แรงจัดประหลัดบอกนะครับ ประหลัดลาออกยังบอกว่าแรงจัดนะครับพี่น้อง โอ้มันสวยจัดเลยครับแรงจัดนะครับ
เตรียมมาตัวนี้ให้ว่าซั่นโอ้แบบนี้เลย
นี่ครับทีมงาน วัดใจทีมนะครับอันนี้ก็คืองานกำลังตักใส่ รถดำนะครับแรงงานปากบ่อ เมื่อนี้ขอเป็นสายดันแน่ว่าสั้นว่า ทีมงานก็เลยจัดให้นะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับที่งานปากบ่อก็ใส่หลายให้กัน นะครับพี่น้อง กำลังออกมาแล้วครับ
ของแรกเขามาแล้วเร็วๆของแรกเขามาแล้ว
เรียนอยู่บ่ไกลนะประมาณ200 เมตรนะครับ ก็ฮอดหม่องเทนะครับพี่น้อง ถอยกันอยู่2 คันนะครับ รถบริษัท วัดใจทีม1 คันแล้วก็รถร่วมอีก1 คัน นะครับ
นี่นี่นี่เร็วๆนี่นะนี่นะ
โอเคนะครับกำลังที่เฮ็ดทางนะครับ ดำแน่นกำลังโบกนะครับพี่น้อง มาเลยมาเลย
เออกดขึ้นเขามาไหม เดินเบาเขามาเป็นได้ไงเนี่ย
อ้าวเหยียบทรงเลยบ้าน่ะ มา อยู่วะอยู่วะอยู่วะ โอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยควันพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบียดฟังนี่โพด โอ้สุดยอดครับสุดยอด เบียดฟังนี่โพดพี่น้อง เลยรถ เบิดแห้งเลยนะครับ โอ้ผมตกใหม่เพิ่นเบิดนะครับ โอ้แรงดีนะครับพี่น้อง มีแต่คันแรงๆ นะครับ งานนี้รถแรงรถไม่แรงอยู่ยากนะครับ ดินกันนุ่มๆซะแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับคันแรงอีกคันหนึ่งมาแล้วครับ งานนี้รถแรงรถใครไม่แรงอยู่ยากนะครับอันนี้สายดันมาแล้วครับ พี่น้องเบิ้งน้ำกันครับสายดัน เมื่อนี้เพิ่นอยาก เป็นสายดันนะครับก็เลยจัดให้นะครับ ทีมงานเขาจัดให้เลยนะครับ วิ่งงานปากบ่อนะครับประมาณ50เที่ยวนะครับแล้วก็ ย้ายรถไปใส่เขาจังมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งนะครับว่าบ่รู้ว่าสิย้ายไปใส่ นะครับ นี่ครับวิ่งงานวันนี้50เที่ยว นะครับงานปากบ่อใกล้ๆนะครับ กำลังตักอยู่พี่น้องนะผมอยู่ซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แห้งอยู่ดีบ่แห้งอยู่ดีบ่ มื้อนี้งานนี้ไฟไม่แรงอยู่ยากว่าสั้น โอ้ยไฟเลี้ยวคือหอยต้องแต่งเลยเนาะ โอ้ย บอกว่าเอาไฟเลี้ยวคือแน่น่ะ เห็นบ่ ถามมาแล้วไฟเลี้ยวหอยต้องแต่งอยู่พี่น้อง
เนี่ย เบิ่งไฟไหม เอออยู่ไฟเดียว
เอาเด็กลอยเรือกำลังเอาไฟขึ้นให้ โอ้มีแต่
เฮ้ยไฟไผ่เฮียเว้ย
แห้งหลายจนไฟท้ายเหี่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมไฟเบิ่งรถแห้ง แห้งหลายจนไฟท้ายเหี่ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งนะครับเด็กลอยเรือกำลังใส่ไฟท้ายอยู่ นะครับ
ฮะเราหุบเนี่ยเจ้าเราหุบเนี่ย
ลงหลุมนี่นะครับนี่ครับ
ฮะ มา เกี่ยว
ว้าวเด็กลอยเรือว่าให้ลูกพี่แล้วพี่น้องเลย โอเคครับ ถอยแห้งแล้วจุดไฟถ่ายเฮียพี่น้องเอ้ย เบิ้งรถแรงกัน นะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
โอเคนะครับ ทีมงานวัดใจนะครับฝากไว้นะครับทีมงานคุณภาพทีมงานหนึ่งนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ